วันนี้เราจะมาส่องสเปคสุดโหดเครื่องทำความสะอาดแบรนด์น้องใหม่อย่าง HOTO กัน เริ่มจากตัวแรกเลยต้องบอกเลยว่าถ้ามีตัวเนี้ยเหมือนมี car care ติดรถกับ Handheld Car Vacuum 4 in 1 ไม่ว่าจะเป็นเศษขนมเศษดิน มีกำลังแรงสูงถึง 20,000 PA ว้าว แล้วมัน 4 in 1 ยังไง ทั้งดูดฝุ่น เป่าลม เติมลมดูดสูญญากาศออก ครบจบในตัวเดียว คุ้มแน่นอน และยังมี 5 หัวมาให้ใช้ เรียกว่าได้ใช้ทุกรูปแบบ งานได้ทุกอย่าง ตัวต่อมาสาย Desk Setup ไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะโต๊ะคอม gadget ต่างๆ Cordless Air Duster Vacuum เครื่องดูดฝุ่นสำหรับโต๊ะทำงานมาพร้อมกับฟังก์ชัน 4 in 1 ก็จะดูดฝุ่นเป่าลม เติมลม และดูดสุญญากาศแรงดันสูงสุด 12,000 PA ดูดฝุ่นซอกคีย์บอร์ด อุปกรณ์ต่างๆ มุมแคบๆตัวนี้รับจบ เพราะมีความเร็วลม 60 mph ทำความสะอาดได้แบบสบายๆตัวสุดท้ายสายขัดสายถู ไม่ต้องปวดเมื่อยอีกต่อไปเพราะมีตัวนี้ Electric Spin Scrubber ทำความสะอาดไฟฟ้าแบบหมุนได้ ตัวแปรงมีแรงบิดสูงสุด 22 IB มาพร้อมหัวแปรง 6 แบบ ประหยัดเวลาทำความสะอาดได้ไปอย่างเยอะ ไม่ต้องขัดถูกันน้ำได้ระดับ IPX7 ความเร็วแรง 300 รอบต่อนาทีหมุน และที่สำคัญ HOTO ยังได้รางวัลการันตีมามากมาย เหมาะกับยุคนี้ที่ต้องมีเครื่องมือที่ทำได้หลายอย่างในตัว นี่แหละ InTrendMall พร้อมคัดสรรสินค้าดีๆเพื่อคุณ